สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานั้นอุตสาหกรรมที่ถือว่าโดดเด่นมาก ก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์นะครับหลังจากที่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วม ครั้งใหญ่นะก็ต้องเรียกว่าปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นรถยนต์ เป็นอุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ คุณูปการอย่างยิ่งนะที่ทำให้ฟื้นตัวนั้นก็คงต้องยกให้กับโครงการของรัฐบาลที่เรียกว่าโครงการรถยนต์คันแรกนะครับ ซึ่งผลของโครงการนั้นเป็นอย่างไรวันนี้คงจะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้นำมาพูดคุยกัน โดยได้เรียนเชิญนะครับท่านรองอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณจุมพลริมสาคร มาเป็นแขกของรายการนะครับท่านที่ไปซื้อรถคันแรกไว้นะจะได้คืนภาษีเมื่อใดแล้วก็มีเงื่อนไขกติกาในการที่จะอยู่ในโครงการนี้อย่างไรนะครับคงจะเป็นเรื่องราวที่วันนี้เราจะมาถอดสลักข่าวกัน ไปพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับแขกของเรานะครับท่านรองอธิบดีกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังนะครับท่านจุมพลริมสาครสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ฮะ ก็โครงการรถยนต์คันแรกก็ปิดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เมื่อ สามสิบเอ็ด
ธันวา
ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
โดยภาพรวมเป็นอย่างไรครับจำนวนรถยนต์จำนวนประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ในโครงการนี้
ก็ก็เรียนว่าของเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตก็เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรทั่วประเทศ
อ่ะทะลุทะลุเป้าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วอืม
ทะลุเป้าเลยเพราะว่า เราคาดการณ์ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนจะมีโครงการเนี่ยที่ ห้าแสน คัน
ครับ
แล้วก็ครม.ได้อนุมัติงบประมาณเอาไว้ สามหมื่น ล้านบาท
ครับ
ปรากฏว่าเริ่มแรกๆของโครงการก็เป็นที่น่ากังวลอยู่นิดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมโครงการถึงอาจจะเดินไปได้ช้า
อ่า
เพราะเพราะว่าไปประสบกับปัญหา น้ำท่วม
ครับ
นะครับแต่พอวันที่จะปิดโครงการนะในช่วงครึ่งปีหลังยอดก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมาเพราะว่ามีผู้ยื่นขอใช้สิทธิ์ไว้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คัน
อืม
ก็จะต้องใช้เงินงบประมาณที่จะต้องจัดเตรียมไว้ในการคืนก็ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
ครับผมจำได้ว่าเพิ่มขึ้นมาจากหก หกแสนเจ็ดแสนแปดแสนจนเบ็ดเสร็จนี่ล้านสอง
ล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ครับ
ครับ คราวนี้งบประมาณเราตั้งเอาไว้เท่าไหร่นะครับ สามหมื่นกว่าล้าน
จริงๆครม.อนุมัติไว้เนี่ยว่า สามหมื่น ล้านก็จริงอยู่แต่ว่างบที่ที่เราได้งบมาจริงคือ
อืม
เจ็ด พันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ครับ
นั่นหมายความว่าในปีงบประมาณ แรกเลยที่จะต้องคืนให้เนี่ยก็คือต้องมีเงินอยู่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมงบประมาณเพิ่มให้อีก สี่หมื่น ล้านบาทนะครับก็จะเพียงพอต่อการคืนเพราะว่าในการคืนนั้นจะทยอยคืนไล่ปีงบประมาณไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
ครับ
คือโครงการนี้หมายความว่าเงื่อนไข ที่เรากำหนดไว้ก็คือว่าผู้ผู้ที่ซื้อหรือว่าผู้ที่เข้าโครงการเนี่ย ต้องครอบครองรถห้าปี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราจะคืนเมื่อครบปีแรก
ครับ
ในการครอบครอง
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มมีการสรุป คืนภาษีไปบ้างหรือยัง